คำว่าโสเภณีเนี่ยจริงๆมันมีในบาลีนะเขาเรียกว่านครโสเภณีมันแปลว่าหญิงผู้ทำให้เมืองงามขึ้น คือมันไม่ใช่แบบว่าเป็นอาชีพต้อยต่ำเลยนะมันเป็นตำแหน่งนะเป็นตำแหน่งที่พระเจ้าแผ่นดินเนี่ยจะต้องตั้งให้เหมือนกับเสนาธิการอย่างเงี้ยนะก็คือแบบว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมตำแหน่งเศรษฐีประจำเมืองเงี้ยเนี่ยคือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังอย่างนครโสเภณีเนี่ยก็เทียบเท่าตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมเลยอะไรอย่างเงี้ยเพราะนั้นแล้วเนี่ยความหมายที่แท้จริงเนี่ยคือหญิงผู้ทำให้พระนครงามขึ้นมันไม่เกี่ยวว่าจะเป็นคนดีคนเลวคนอะไรเพราะว่าในสมัยพุทธกาลเนี่ยคนที่เป็นโสเภณีเนี่ยเป็นนครโสเภณีนครโสเภณีเนี่ยบวชจนสำเร็จเป็นพระอรหันต์ก็มีบางคนไม่ได้บวชเนี่ยแต่เป็นฆราวาสเนี่ยก็เป็นได้ถึงพระโสดาบันก็มีขนาดว่าเป็นโสดาบันแล้วก็ยังทำงานเป็นโสเภณีอยู่เพราะฉะนั้นแล้วมันไม่เกี่ยวนะว่าเขาทำงานแบบนั้นแบบนี้แล้วมันจะเป็นคนดีหรือเป็นคนไม่ดีถูกป่ะจริงๆแล้วแนวคิดที่ว่าโสเภณีเนี่ยเป็นอาชีพที่ไม่ดีเนี่ยนะมันมาเกิดตอนที่มีศาสนาหนึ่งเกิดขึ้นมาแล้วศาสนานั้นเนี่ยก็มีเหตุการณ์นะมีเหตุการณ์แล้วก็โสเภณีเนี่ยถูกตีค่าว่าไม่ดีเอาจริงๆถ้าดูคังคูใบแล้วคิดตามนะเออจริงๆอาชีพนี้เป็นส่วนเติมเต็มบางอย่างของความขาดพร่องในสังคมนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าโสเภณีสมัยพุทธกาลเนี่ยเป็นอาชีพที่น่ารังเกียจไหมไม่น่ารังเกียจนะแต่ว่าสังคมมันเปลี่ยนไปไงบริบทมันเปลี่ยนไปอะไรเปลี่ยนไปเพราะฉะนั้นแล้วมันก็เป็นไปตามบริบทของสังคมทุกวันนี้เขาก็ตีค่าว่าโสเภณีเนี่ยเป็นอาชีพที่ตามผิดศีลธรรมหรืออะไรแบบนั้นไปซึ่งก็ไปเปลี่ยนค่านิยมของสังคมไม่ได้ไม่แน่อีกร้อยปีพันปีข้างหน้าโสเภณีอาจจะมีหน้ามีตาขึ้นมาอีกครั้งก็ได้ใครจะรู้ใช่ป่ะทุกอย่างมีเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปอยู่แล้วแล้วแต่บริบทแล้วแต่มุมมองแล้วก็แล้วแต่สถานการณ์ของแต่ละช่วงเวลาไม่ต้องอะไรมากหรอกของโลกยุคปัจจุบันเนี่ยก่อนหน้านี้เราเคยยกย่องทหารเป็นวีรบุรุษเป็นอะไรทุกวันนี้เนี่ยคนยกย่องทหารก็ยังมีคนเกลียดชังทหารก็มีทหารตำรวจเนี่ยโดนหมดทนายความเหมือนกันสมัยก่อนยกย่องสมัยนี้ก็เกลียดชังทนายความก็เยอะแยะไปหมดมันแล้วแต่บริบทแล้วแต่มุมมองของคนแต่ว่าอยากให้รู้ไว้นิดนึงเป็นเกร็ดๆแล้วกันว่าจริงๆแล้วโสเภณีเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยมันเป็นตำแหน่งไม่ใช่ใครแบบเป็นผู้หญิงหน่อยก็เป็นโสเภณีได้ไม่ใช่นะมึงมึงต้องสวยนะมึงต้องมีศิลปะในการขับร้องฟ้อนรำต้องพูดจาเป็นต้องดูแลคนเป็นต้องอะไรเป็นอย่างที่บอกอ่ะมันเป็นตัวแทนอ่ะตัวแทนของรัฐเลยนะสมัยก่อนเป็นตำแหน่งนะตำแหน่งเลยลองไปดูดีๆเถอะ